คำถามยอดฮิต ปลาคาร์ฟเลี้ยงไว้สามปีแล้วไม่เป็นอะไร ตัวใหญ่เท่าขา ทำไมไฟดับสองชั่วโมง ตายยกบ่อ ใครรู้บ้างช่วยบอกที
ใจจะขาดแล้วเอ่ย
สำหรับคนที่ติดตามเราอยู่ คงจะรู้นะว่าเราหายไปพักใหญ่เลย ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะ และกลับมาครั้งนี้เราเตรียมข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ รวบรวมมาเป็นซีรีส์ซีรีส์ในการนำเสนอบทความแตกต่างกันไปในกลุ่มของคนรักปลาคาร์ฟคุณรู้ไหมในการทำบ่อปลาคาร์ฟทั่วๆไปเนี่ย ตัวปั๊มออกซิเจนเนี่ยเป็นตัวที่ถูกมองว่าไม่จำเป็นเลย สาเหตุอันดับต้นๆก็คงเพราะว่าทุกๆบ่อเนี่ยต้องใส่หัวเจ็ตอยู่แล้ว และทีเนี้ยหลายๆคนก็เลยคิดเหมารวมไปว่ามีออกซิเจนอยู่แล้วนั่นเอง เลยไม่จำเป็นต้องใช้ปั๊มออกซิเจนอีก นอกเหนือไปจากนั้นน่ะ ทุกๆบ่อยังชอบน้ำตก และน้ำล้นมันไม่ได้ผิดที่มีน้ำตก แต่มันผิดที่ไม่มีออกซิเจนไง พูดให้ชัดตรงประเด็นก็คือ หัวเจ็ตและน้ำตกไม่สามารถสร้างออกซิเจนได้เพียงพอ ต่อความต้องการของปลาคาร์ฟที่เราเลี้ยงไว้ในบ่อนั่นเอง ถามจริงๆเหอะ รู้กันไหมเนี่ยว่าแต่ละบ่อเนี่ยสมควรมีค่าออกซิเจนเท่าไหร่ปลา มันก็เป็นสัตว์ที่มีชีวิต มันต้องการออกซิเจนเหมือนคนเรา เหมือนสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ค่าออกซิเจนที่เหมาะสมกับสิ่งมีชีวิต ที่อยู่ในน้ำ ต้องมีค่าไม่ต่ำกว่า แปด พี พี เอ็ม สิ่งมีชีวิตในน้ำถึงจะอยู่ได้ ย้ำนะครับ อยู่ได้ แต่ไม่ใช่อยู่สบายลองคิดดู หากคุณให้อาหารปลา มันเป็นการเพิ่มแอมโมเนียในบ่อปลา ค่าออกซิเจนที่มีอยู่มันก็จะต่ำลงไปอีก และในบางครั้งเนี่ย บ่อปลาหลายๆบ่อ ชอบใส่สารเคมีในน้ำกันมากมายเลย เกลือเอ่ย ยาเอ่ย อื่นๆอีกมากมาย แล้วถ้าออกซิเจนในน้ำต่ำกว่า ห้า พี พี เอ็ม เนี่ยมันจะทำให้เกิดความเครียดแก่ตัวปลา และทำให้โรคต่างๆถามหา เหมือนที่เราเคยคุยกันไว้แล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้ แต่เมื่อไรที่ออกซิเจนในน้ำต่ำกว่า สอง พี พี เอ็ม เมื่อไรนี่แหละ อันตรายสุดๆเลย เรามาลองคิดดูกันนะ ปกติเนี่ย ในเวลากลางวัน ต้นไม้ก็จะกินก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็จะคายออกซิเจนออกมา สาหร่ายในบ่อปลาก็เป็นพืชเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในตอนกลางคืนเนี่ย พืชทั้งหลายอ่ะมันจะดูดกินก๊าซออกซิเจนแทน แล้วก็จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา มันเป็นกระบวนการขั้นตอนการผลิตตามธรรมชาติอยู่แล้ว อ้าว แล้วตอนนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะจ๊ะ ว่าระบบของเราเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนเท่าไหร่กันล่ะ เพื่อใส่ในบ่อให้มันมีออกซิเจนมากกว่า แปด พี พี เอ็ม ปลาจะได้ไม่ตายอ่ะ เอาละ ตอนนี้หันมาทางนี้เลย ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาดูค่าตารางของค่าออกซิเจนในบ่อก่อน ตารางนี้เอามาจากเว็บไซต์ค่อยแฮปปี้ มันเป็นเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ เข้าไปดูกันได้ เว็บไซต์เนี่ยมันจะมีข้อมูลหลากหลายที่น่าสนใจอยู่อีกเยอะ เว็บไซต์เนี่ยเขาได้ทำการวิจัยข้อมูลที่น่าเชื่อถือมาดูนะครับ อย่างน้อยที่สุดค่าออกซิเจนที่ละลายในบ่อปลา ขนาดบ่อ สี่พันห้าร้อย ลิตร หรือ สี่ ตันครึ่งเนี่ยมันสมควรมีปริมาณลมอยู่ที่ สี่สิบ ลิตรต่อนาทีเป็นอย่างต่ำ และบ่อ เก้า ตันก็ควรมีปริมาณลมอยู่ แปดสิบ ลิตร อ้าว ทีเนี้ย เวลาเราเราท่านๆน่ะกลับมาจากทำงานดึกๆดื่นๆ เราก็จะมองเห็นไอ้ปลาคาร์ฟที่บ้านเราเนี่ย มันจะคอยมาตอดบริเวณผิวหน้าน้ำนะ อ้าปากพะงาบพะงาบพะงาบ งับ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  เออ เราก็บอกมันว่าไอ้ปลาคาร์ฟเนี่ยมันเชื่องจริงนะ มันมาขออาหารกัน คิดกันได้ยังไงเนี่ย จริงๆแล้วปลาคาร์ฟมันแค่มาคุบอากาศหน้าน้ำ เพราะว่าในตอนกลางคืนเนี่ย ปริมาณของออกซิเจนในบ่อมันจะเริ่มเบาบางลง แล้วทีนี้มันก็เลยมาถึงคำถามต่อเนื่องที่ชอบถามกันจังว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ให้อาหารปลาคาร์ฟตอนกลางคืนได้ไหม ตอนเช้าไม่ค่อยว่างเลยรีบไปทำงาน ตอนกลางวันก็ไม่มีคนอยู่ ไม่ค่อยอยากฝากใครเลี้ยง ตอนดึกสี่สาห้าทุ่มมีผลอะไรกับมันไหมคะ รอคำตอบนะคะ จุ๊บจุ๊บ
อ๋ออันนี้ผมรอปักหมุดด้วยคนละครับอยากรู้เหมือนกัน
โอ้ย เพลียจริงๆเลยถามกันแบบนี้ทุกที ตอนนี้คุณถึงบางอ้อแล้วหรือตอบกันได้แล้วสิ ว่าทำไมอ่ะเราถึงไม่สมควรให้อาหารปลาคาร์ฟตอนกลางคืน หรือจริงๆแล้วเราให้ได้ อ่ามันเป็นเพราะว่าออกซิเจนในตอนกลางคืนอ่ะสำหรับบ่อบางบ่อมันเริ่มหมดไปแล้วไงมันถึงให้ไม่ได้ และเวลาที่เราให้อาหารปลาคาร์ฟ เมื่อปลาคาร์ฟมันกินเนี่ยมันก็จะมีปริมาณแอมโมเนียเกิดขึ้นเยอะ เวลาปลาคาร์ฟกินอาหารมันจะใช้ออกซิเจนในการเผาผลาญเป็นจำนวนมากตอนนี้ออกซิเจนในบ่อก็ไม่ค่อยมีเหลือแล้ว แล้ว มันจะเหลืออะไรล่ะครับปรากฏว่านี่เลย แบบนี้ ตีสอง เสาไฟฟ้าหักไฟดับสองชั่วโมงโอ้ย คือถ้ามันชนก่อนเที่ยงคืนนะคง ไม่เป็นไรเท่าไหร่หรอกใช่ไหมครับเพราะว่าเราอาจจะยังไม่หลับ แต่ถ้ามันชนตอนตีสี่เนี่ย อันเนี้ยเพลียมากเลยไม่รู้ว่าช่างไฟฟ้ามันจะมาซ่อมตอนไหน แต่ที่ห้องเราเนี่ยแอร์มันน่าจะยังเย็นอยู่ใช่ไหมครับ แต่ปลาคาร์ฟมันไม่เย็นด้วยกับเราเลยออกซิเจนมันหมดไปตั้งแต่ตอนกินอาหารแล้ว เออนี่นิดหน่อยอ้าปากพะงาบพะงาบ จะตายไม่ตายแหละไฟยังไปดับอีกเออ คือบ่อเนี่ยจะกี่ตันมันก็ช่างอะครับแต่ถ้าออกซิเจนหมดภายในสองชั่วโมงเนี่ย อันเนี้ยเหมือนเราอะเข้าไปนอนอยู่ในห้องน้ำเล็กแคบๆที่มีมีอากาศถ่ายเทเลยนะครับออกซิเจนเนี่ยสองชั่วโมงหมดแล้ว โอ้ แย่ไหมล่ะครับ ทีเนี้ยไอการใช้ปั๊มออกซิเจนสำรอง หรือปั๊มออกซิเจนที่ใช้แบตเตอรี่นะมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะว่าในบ่อของเราเราท่านๆทั้งหลายเนี่ย ถ้ามันมีออกซิเจนที่เหลือพอเพียงอยู่แล้วเนี่ยอย่าว่าแต่สองชั่วโมงเลยแม่เจ้าประคุณ หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยปลาคาร์ฟมันก็จะน่าจะใช้ออกซิเจนที่มีอยู่ในบ่อได้อย่างสบายอกสบายใจ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ออกซิเจนเพียงอย่างเดียว มันยังมีแอมโมเนียในบ่อเลี้ยง การเลี้ยงปลาที่หนาแน่นเกินไป และน้ำในบ่อปลามีคุณภาพต่ำลงอีก อันนี้มันเป็นปัจจัยรวมทั้งหมดที่ทำให้ปลาคาร์ฟตาย เมื่อไฟดับเพียงไม่กี่ชั่วโมง เข้าใจกันแล้วสิ